พี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศฝนตก บ้านแม่ลิฝนตก ตกแต่มื้อวานนี่ เมื่อคืนก็ตกเบิดคืน บาดค่อยบาดแฮงนี่ เพิ่นพักจักหน่อยนี่ มื้อหนึ่งหั่นตกแฮงแฮง บัดนี้กำลังพัก เพิ่นตกหลายเพิ่นก็สิเมื่อยซั่นตั๊ว เพิ่นเลยพัก เบิ่งต้นอันเพกาแม่ลิหย่อนเตะเสะอยู่พุ้น ลมพัดแฮงหลายหนัก น้ำสีกลง หย่อนอยู่พุ้น บ่ทันได้ไปเบิ่งเอาเพิ่นลง ให้เพิ่นสีกอยู่หั่นละ ฝนตกเปียกเนาะ ฝนตกเปียกเลยบ่ทันจักเฮ็ดเพิ่น เบิ่งนกก็บินไปบินมา ฝนตกปานนี้เปียกก็บ่ย้านฝนเนาะ นกก็ได้ แม่ลิพาชมบรรยากาศเด้อ บรรยากาศข้างบ้านแม่ลิฝนตก ฝนตกตั้งแต่มื้อวานนี่ มื้อวานนี่ก็ตก เมื่อคืนก็ตก จนฮอดเช้า อ้าว ปะโถ บ่ได้เอาเบิ่งต้นดอกไม้ ล้มเอ็ดเลดเลย ดอกดาวเรืองกับดอกอันบานชื่นข่อย ปาด มันลมแฮงปานนั้นบ่ ว่าตั้งแต่ง่าอันเพกาสีกลงมา ดอกไม้ก็ล้มบัดนี้ โอ้ย จะได้ไปเอาขึ้นตัวนั้น เบิ่งลม ลมตกหลายก็สิอิ่มน้ำซั่นตั๊วเนาะ ดอกเพิ่น เหง้าก็สิโค่นลงมาซั่นแหล้ว ฝนตกเซาะหลาย ถั่วพูก็บ่จับฮอดหน่วยเด้ เป็นแต่ดอก ฝนเล็งคักหลาย ดอกเต็มอยู่พุ้น เป็นดอกโดนแล้ว บ่ทันเห็นหน่วยอยู่ เอาลม ว้าย ลมหนาวมาแล้วบัดนี้ พี่น้อง ฝนตกแล้วลมหนาวบัดนี้ โอ้ สำพ่อเพิ่นลม เพิ่นลมจังซี่ เนี่ยเฮาอยู่ในบ้านเฮาบ่เห็นเพิ่นเนาะ บ่เห็นเพิ่น ยามเพิ่นมาเพิ่นก็สิลมพัดลมปิวซั่นตั๊ว เอา พุ้นงัวกำลังมา เอางัวกำลังออกมา ฝนตกก็ไปบ่ บ่ย้านฝนบ่งัวนี่เนาะ พุ้น งัวกำลังสิออกไปหากินหญ้าอยู่ถนนนี่จ้ะ แม่ลินั่งถ่ายอยู่ในบ้าน พุ้น พุ้น งัวกำลังสิออกท่ง มีแต่โตงามๆ มีแต่โตสวยๆ พุ้น ทั้งแม่ทั้งลูก ฝนตกก็ออกคอกบ่ คือบ่ให้กินบะหมี่อยู่บ้านเนาะ เพิ่นมากินใบไผ่ เพิ่นมีใบไผ่กองลงมา เพิ่นเลยมากินใบไผ่ ฝนตกก็ไปบ่ย้าน โอ้ย งัวน้อยตัวน้อยๆ เอามาสิจ่องกินใบไผ่ จ่องบ่ถึง ฝนตกก็ไป บัดนี้บ่ย้านฮอดฝน ฝนตกมาแล้ว เจ้าของไปไสล่ะ คือเห็นแต่งัว เจ้าของพันนำบ่ทันทันบ่ งัวนำทางไปพุ้น แม่ลิก็บ่ได้ใส่หมวก นำไปเบิ่งงัวน้อย พาชมบรรยากาศ เบิ่งใบไผ่ เบิ่งใบไผ่เฮือนแม่ หน้าบ้านแม่ลิดู เบิ่งเพิ่นกองลงมาพุ้น พุ้น เบิ่งเพิ่นลมพัด ลมพัด ลมพัด โอ้ย เป็นตาตัดออกเนาะ ยามรถใหญ่มา บ่ของรถใหญ่ติ ลมพัดแฮงปานนี้ เพิ่นหนักน้ำพุ้น นกก็ยังบินอยู่เทิงปลายไผ่พุ้น บ่ย้านฮอดลมฮอดฝน เพิ่นเงิบขึ้นเงิบลง หนักน้ำ ฝนตกดีหลาย ฝนตกดีหลาย เบิ่งดอกทองอุไรแม่ลิบานอยู่เทิงสูงพุ้น จะได้ตัดเพิ่นลงมาอยู่แล้ว เพิ่นสูงคักโพด กำลังออกดอก ซุมหนึ่งร่วงเบิดแล้ว ร่วงเบิดแล้ว ยังอยู่สองกิ่ง ลมสะบัดแฮงหลาย ดอกร่วงเบิด บรรยากาศ พุ้นน่ะ ลมพัดแฮงแฮง เสียงเพิ่นไสกบไสไม้ เบิ่งแม่ลิพาชมบรรยากาศ อันต้นกล้วยก็สูงสูง เบิ่งสูงกว่าหลังคาบ้าน กล้วยอิหยังมางามคักงามแน่ ชมบรรยากาศหน้าบ้านนะคะ วันฝนตกจ้า